大家好，我们来学习汉语。วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเดือนในภาษาจีนกันนะคะ หากพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
น
月。
เดือนมกราคม
一月，一月。
เดือนกุมภาพันธ์
二月，二月。
เดือนมีนาคม
三月，三月。
เดือนเมษายน
四月，四月。
เดือนพฤษภาคม
五月，五月。
เดือนมิถุนายน
六月，六月。
เดือนกรกฎาคม
七月，七月。
เดือนสิงหาคม
八月，八月。
เดือนกันยายน
九月，九月。
เดือนตุลาคม
十月，十月。
เดือนพฤศจิกายน
11月，11月。
เดือนธันวาคม
12月，12月。
จากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเดือนไปแล้ว วันนี้เหล่าซือจะมาสอนอ่านปีเป็นภาษาจีนกันนะคะ การอ่านปีแบบภาษาจีนจะอ่านเรียงตัวได้เลยนะคะ เช่นปีคศ 1998 สามารถอ่านว่าอีจิ๋วจิ๋วปาเหนียน อีจิ๋วจิ๋วปาเหนียน แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเป็นปีคศที่มีเลขศูนย์อยู่ด้วยล่ะคะจะอ่านว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นปีคศ 2021 จะอ่านว่าเออหลิงเอออีเหนียนเออหลิงเอออีเหนียนหลิงในภาษาจีนจะแปลว่าศูนย์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาบอกวันเดือนปีแบบจีนกันค่ะ วันเดือนปีแบบจีนจะไม่สามารถบอกเหมือนภาษาไทย ภาษาไทยจะเรียงวันเดือนปี แต่ที่จีนจะเรียงแบบปีเดือนและก็วันนั่นเองนะคะ เราซื้อจะขอยกตัวอย่างวันที่ 27 เดือนสิงหานะคะ ปี 2564 ภาษาจีนจะพูดว่า2021年8月27号星期五2021年8月27号星期五วันศุกร์ที่ 27 สิงหา ปีคศ 2021 นั่นเองค่ะ นี้เรามาดูวันที่อีกหนึ่งตัวอย่างด้วยกันนะคะนักเรียน จะเป็นวันพฤหัสที่ 1 เมษาปีคศ 2021 จะอ่านว่า2021年4月1号星期四2021年4月1号星期四แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ วันเสาร์ที่ 16 พฤษภา 2020 จะอ่านออกเสียงว่า2020年5月16号星期六วันเสาร์ที่ 16 พฤษภา 2020 นั่นเองนะคะ แล้วสำหรับการถามวันเดือนปีแบบจีน จะใช้คำว่าจีนะคะจีที่แปลว่ากี่นั่นเอง เช่นคำว่าห้าวแปลว่าวันหรือวันที่นั่นเองจีห้าวแปลว่าวันที่เท่าไหร่จีห้าววันที่เท่าไหร่ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราใช้คำว่าจีกับคำว่าปีล่ะคะจีเหนียนจีเหนียน ปีที่เท่าไหร่นะคะเหนียนจะแปลว่าปี ทีนี้คำว่าเย่ที่เราเรียนไปแปลว่าเดือนจีเย่จะแปลว่าเดือนที่เท่าไหร่จีห้าววันที่เท่าไหร่สำหรับวันนั้นจะใช้คำว่าชิงชีจีชิงชีจีวันอะไรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยคคำถามกันค่ะ今天是几月几号今天是几月几号วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนะคะ今天是几月几号แล้วทีนี้เราจะตอบว่าวันนี้คือวันที่ 27 สิงหา เราจะใช้คำว่า今天是8月27号今天แปลว่าวันนี้ชื่อก็คือนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้มาดู ถามอีกตัวหนึ่ง今天是几年几月几号วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรปีที่เท่าไหร่今天是几年几月几号ทีนี้เรามาดูคำตอบค่ะ今天是2021年1月1号今天是2021年1月1号วันนี้คือวันที่ 1 มกราคม 2021 นั่นเองนะคะสำหรับวันที่จะยกตัวอย่างนะคะ จะไม่ใช่วันที่ปัจจุบันณวันนี้นะคะ บทเรียนวันนี้นักเรียนมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนวันที่ ซึ่งเป็นวันปัจจุบันของวันนี้นะคะ ตรงบนหัวกระดาษ ตามที่ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้老师จะยกตัวอย่าง ปีพ.ศ. 2000 วันที่ 1 เดือน 1 แล้วก็วันจันทร์สำหรับนักเรียนก็จะเป็นปีค.ศ. 2021 เดือนอะไร เดือนตุลาวันที่เท่าไหร่ และก็เป็นวันอะไรนะคะ จากนั้นให้คัดคำว่า月ที่แปลว่า เดือนทั้งหมดนะคะ ทุกช่องไม่ต้องเว้นช่อง จากนั้นถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มค่ะสำหรับวันนี้明天见再见ค่ะ。